เจ็ด เรื่องจริงเกี่ยวกับสงครามครูเสด อันดับที่ เจ็ด สงครามครูเสดเป็นสงครามศาสนา สงครามครูเสดเป็นชุดของสงครามศาสนาที่ริเริ่มโดยคริสตจักรลาตินในยุคกลาง มีเป้าหมายหลักเพื่อยึดคืนดินแดนศักดิ์สิทธิ์จากการปกครองของมุสลิม อันดับที่ หก การเรียกร้องของสมเด็จพระสันตะปาปาเออร์บันที่สอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าสิบห้า สมเด็จพระสันตะปาปาเออร์บันที่สอง ได้เรียกร้องให้คริสเตียนตะวันตกช่วยเหลือจักรวรรดิไบเซนไทน์และยึดคืนเยรูซาเล็มจากการปกครองของมุสลิม นำไปสู่สงครามครูเสดครั้งแรก อันดับที่ ห้า การก่อตั้งรัฐครูเสด หลังจากความสำเร็จของสงครามครูเสดครั้งแรก ได้มีการก่อตั้งรัฐครูเสดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เช่นอาณาจักรเยรูซาเล็ม เคาน์ตีแห่งเอเดสซา และเจ้าผู้ครองแอนติออก อันดับที่ สี่ การมีส่วนร่วมของชนชั้นต่างๆ สงครามครูเสดดึงดูดผู้คนจากทุกชนชั้นในยุโรปกลาง ตั้งแต่กษัตริย์ ขุนนาง ไปจนถึงชาวบ้าน ทุกคนมีส่วนร่วมในการเดินทางเพื่อยึดคืนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ อันดับที่ สาม ผลกระทบต่อชาวยิว ระหว่างการเดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ กองทัพครูเสดบางกลุ่มได้โจมตีและสังหารชาวยิวในยุโรปตะวันตก โดยมองว่าพวกเขาเป็นคนนอกศาสนาในระหว่างทาง อันดับที่ สอง สงครามครูเสดไม่จำกัดเฉพาะในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นอกจากสงครามในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังมีสงครามครูเสดในภูมิภาคอื่นๆ เช่น สงครามครูเสดทางเหนือที่มุ่งเป้าไปที่ชนเผ่าพื้นเมืองในยุโรปเหนือ และอันดับที่ หนึ่ง ผลกระทบระยะยาว สงครามครูเสดส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างคริสเตียนและมุสลิม รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมในยุโรปและตะวันออกกลาง และนี่คือ